ให้เกียรติคนเสื้อแดงครับ คนเสื้อแดงนะครับที่เลือกไทยรักไทยมาครับอันดับหนึ่งนะ เขาถึงได้377เสียงนะที่พวกมันหลอนตลอดทุกวันเพราะอะไรครับ นะเพราะว่าพรรคการเมืองของนะครับ ของพวกอมาตยามาเฟียครับนะ <laughs> ประชาธิปัตย์เนี่ยครับมันหลอนครับท่านผู้ชมมันหลอนนะครับตอนนี้มันมาสนับสนุนพรรคนี้อยู่ครับอมาตยามาเฟียเนี่ยนะเห็นไหมครับพวกอนุรักษ์นิยมโบราณมันมาสนับสนุนไอ้หนูอยู่ครับตอนนี้เป็นไงไอ้หนูทำอะไรไม่ผิดครับ นะเพราะว่านะครับมันเทาด้วยกันมันจะผิดได้ยังไงครับเพราะว่า10 ปีที่แล้วมันเป็นเสาค้ำให้กับนะครับไอ้สามปออยู่ครับเป็นเสาค้ำนะไอ้หนูพี่น้องไม่รู้เหรอครับนะที่มันมีแก๊งสแกมเมอร์นะครับ นะที่สแกมเมอร์หลอกพี่น้องคนไทยนะครับจน บางคนก็ผูกคอตายครับโอนเงินครับไม่รู้นะคุณก็นะผมก็ไม่เข้าใจนะครับไอ้พวกที่รับสายนะครับเขาจะให้นู่นให้นี่ครับคุณทำไมถึงอยากได้ของเขาผมถามนะครับ ทำไมต้องอยากได้ของเขาครับนะคุณต้องดูสิครับว่า เขาเป็นใครคุณก็ยังไม่รู้คุณยังโอ้โหครับพวกคุณก็โลภมากครับ นะโลภมากไม่เรียนรู้ไม่ศึกษานะครับไม่หาข้อมูลครับ นะมาเป็นเกราะป้องกันตัวเองในการที่จะโดนครับนะเพราะว่าคุณจะไปโทษใครไม่ได้นะครับโทษคุณเองคุณอยากได้ของเขาครับ นะคุณอยากได้คุณโง่เองครับนะคุณโง่เองคุณไม่มีข้อมูลไง นะไม่มีข้อมูลเพราะว่าคุณไม่เคยเรียนรู้คุณไม่เคยเข้าใจเรื่องการบ้านการเมืองเลือกตั้งก็คุณไม่สนใจครับว่าจะเลือกพรรคอะไรครับพรรคไหนให้เงินมากกว่าก็เอาพรรคนั้นครับ <laughs> พรรคไหนล่ะลุง <laughs> นะครับเมานี่เมามาจากพรรคไหน โอ้ยเบอร์นั้นลุงนะเบอร์นั้น นะครับนะเหล้าก็ถึงครับเงินก็ได้ครับ นะไม่ต้องห่วงครับบ้านเราสบายเลยครับ สมัยหน้าเขาจะเอาโครงการโน้นโครงการนี้มาลงครับดูสิครับเขาคิดแบบนั้นนะครับ นะแต่เขาไม่ได้คิดว่าโอ้ครับนี่เขาหว่านพืชเขาหวังผลไหม นะครับเงินนี่มาจากไหนคุณรู้ไหมเงินเขาโกงมานะเงินนี่เงินมาจากแก๊งสแกมเมอร์ครับที่หลอกคนไทยที่หลอก นะครับให้ลูกหลานของเราไปทรมานเหไม่ตาย2 คนแล้วครับนะที่ กัมพูชาเนี่ยครับ นะจังหวัดสมุทรปราการคนหนึ่งครับตายไปแล้ว นะตายเพราะอะไรครับทำยอดไม่ได้ไงครับ เหมือนลูกเราเนี่ยครับหลงไปถูกหลอกครับโอ้ยนะครับไปทำงานรายได้ดีครับนะ ไปต่างประเทศรายได้ดีที่พักพีครับที่พักพีสวัสดิการดีครับนะ รายได้ดีนะครับนะไม่ต้องออกเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ เด็กมันจะรู้อะไรมันก็ต้องไปสมัครสิครับนะ มันก็ไปสมัครนะครับ นะแล้วไม่บอกพ่อแม่ด้วยนะบางคนนะครับโอ้ยกูนี่โชคดีแล้วครับ นะพ่อแม่ก็ไม่ได้เลยจำไร่จำนานะครับค่าเครื่องบิน นะไปทำงานต่างประเทศได้สวัสดิการได้มีที่พักที่อาศัยนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับแต่ปรากฏว่าไปครับ ไปตกนรกครับ นะลูกหลานเนี่ยครับนะ มันก็จะเทือนใจทั้งหมดแหละครับนะคนเราเนี่ยรัก ไม่ใช่ว่ารักเฉพาะลูกหลานของเราถ้ารักเด็กก็ต้องรักเด็กทั้งโลกครับสงสารครับ เขาไม่รู้เขาเป็นผ้าขาวเขาถูกหลอกนู่นครับบางครั้งเพื่อนเขาอยู่นู่นครับโทรมาเฮ้ยเพื่อนมึงอยากทำงานไหมเนี่ยมาเลยนะไม่ต้องบอกพ่อบอกแม่นะเดี๋ยวกูจัดให้มึงครับนะรายได้ดีครับ หลอกกันครับเป็นนกต่อกันมาครับ ไปแล้วทำยอดให้เขาไม่ได้ ทำยอดเอาวันนี้มึงต้องได้แสนนะเดือนนี้มึงต้องได้แสน ถ้าไม่ได้ซ้อมทรมานครับ พี่น้องรู้ไหม คุณไม่ต้องการที่จะมีรัฐบาลดีๆมาแก้ปัญหาตรงนี้เลยเหรอครับ หรือว่าคุณจะต้องรัฐบาลเทาๆอย่างทุกวันนี้ครับ นะอย่างนี้เหรอครับ ถ้าอย่างนั้นก่อนคุณก็ไม่ได้รักคนทั้งโลกสิครับ คุณรักเฉพาะลูกตัวเองสิครับไม่ได้รัก เด็กก็ต้องรักเด็กรักลูกคนอื่นด้วยครับ นะเด็กมันไร้เดียงสามันจะรู้อะไรผมก็สงสารนะครับนะตายไป2 คนครับที่จังหวัดสมุทรปราการคนหนึ่ง นะเห็นไหมไงครับไทย action ยังไงครับถ้าเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เขาไปแล้วครับเขายกขบวนไปกระทืบแล้วครับ นะเห็นหรือยังครับพี่น้องครับ นะทำไม่ได้เป้าเขาก็ไฟฟ้าช็อตทรมานครับถ้าตายเขาก็ขายอวัยวะภายในครับ ขายตับไตไส้พุงครับนะขายหัวใจถ้าตายนะครับเพราะว่าเป้าหมายเขาคือเอาอย่างเดียวไงครับ พี่น้องต้องการแบบนั้นเลยครับ ถ้าต้องการแบบนั้นคุณก็เลือกแล้วคุณก็เลือกนะครับเทาๆเข้าไปรัฐบาลเทาๆที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ครับ อย่างอนุทินเขาก็เปิดเผยรายชื่อแล้วครับ นะเกาหลีใต้เขาเปิดเผยรายชื่อแล้วครับ ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่างเนวินอย่างนี้อย่างชัยชนกอย่างนี้เขาเปิดเผยแล้ว นะแล้ว3 ปอนในศักดิ์สยามครับใน7 คนเขาเปิดเผยมาแล้วครับ นะว่าเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์นะครับเป็นข่าวนะครับจะจริงจะเท็จแต่ถ้าเข้าศาลไทยก็ไม่แน่อาจจะหลุดก็ได้ครับ ไม่หลุดก็ <laughs> เพราะว่าศาลก็เทาครับตอนนี้นะ ศาลนะครับศาลฎีกาแผนกการไอเดียผู้ดำรงตำแหน่งก็เทาเหมือนกันครับศาลก็เทาองค์กรอิสระก็เทาครับ เพราะว่ามันไปจากสวเทาๆแล้วมันจะไม่เทาได้ยังไงครับ นะออกจากมดลูกสวเทาๆครับพวกองค์กรอิสระทั้งหลายครับ มันจะไม่เทาได้ยังไงครับรัฐบาลก็เทาครับ นะไอคนที่ไม่เทาอยู่ไม่ได้อย่างทักษิณอย่างอุ๊งอิ๊งเห็นไหมพี่น้องต้องเข้าใจอย่างนั้นครับถ้ารัฐบาลไหนมีปัญหานะครับ รัฐบาลไหนที่โดนกระทำเนี่ยครับโดนกลั่นแกล้งตลอดเวลาเหมือนท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณอย่างนี้ครับ นะแสดงว่าบุคคลคนนี้ครับ คนไทยฝาก นะครับ ฝากชีวิตได้ไว้ได้ครับฝากความหวังฝากชีวิต นะครับไว้ได้ครับ นะแต่รัฐบาลไหนทำอะไรครับเหมือนอนุทินอย่างนี้ครับฝากชีวิตไว้ครับ <laughs> หวานมันครับท่านผู้ชมรัฐบาลโจรมันต้องอย่างนี้สีเทาครับ มันจะเคลียร์ออกให้หมดครับคนไม่เทาอย่างคนที่หนีจากพรรคเพื่อไทยมันเทาไง แล้วมันไม่เทามันจะหนีทำไมล่ะครับ นะเห็นหรือยังครับเป็นวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะครับเราจะได้รู้ว่าคนที่ย้ายพรรคไปน่ะคือเทา นะเขาได้จากเทาๆครับเขาไม่ได้จากความสามารถนะ ได้จากเงินเทาๆครับไม่ได้จากความดีความชอบในพื้นที่นะครับนะความดีของเขาก็คือครับงานศพก็ไปแจกซองครับแค่นั้นครับงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ครับนะงานประจำปีที่วัดวาอารามสร้างโบสถ์สร้างศาลาครับ นะนั่นคือครับผลงานของเขาครับ แต่ระดับประเทศพี่น้องรู้ไหมล่ะครับ เขาไปทำอะไรครับ งดออกเสียง <laughs> walk out <laughs> walk out ครับเอายกตัวอย่างอย่างพรรคเพื่อไทยเขาจะแก้นะครับนะแก้พระราชบัญญัติกลาโหมนี่ครับนะที่จะให้นายกนี่สามารถปลดผบ.ทบ.ได้เพื่อป้องกันการทำรัฐประหาร อย่างนี้ครับใช้อำนาจปลดได้อย่างนี้ครับ นะพวกนี้งดออกเสียงงดเอาเห็นหรือยังครับนั่นคือครับคนที่รู้เท่าทันทางการเมืองเขาจะรู้ครับ นะ <laughs> เอาครับ ขอพูดอีกครั้งครับนะตั้งมีสิทธิ์เลือกตั้งผมไม่เคยนะครับนะอ้าวครับอ่านไม่ทันขออภัยนะครับใน FC ต้องเข้าใจนะครับ คนแก่ครับนะไทยเทาครับไทยเทาครับ นะเพราะว่าคนใหญ่คนโตในประเทศนี้มันต้องการให้ประเทศเป็นเทาๆครับ มันจะได้หาเงินนะครับนะมันจะได้ <laughs> มีเงินนะครับนะ มีเงินให้คล้ำครับนะมีเงินให้สีจิ้นผิงครับ นะประเทศนี้เขาต้องการแบบนั้นครับ ถ้าเขาไม่หาเงินอย่างนี้เขาหาไม่เป็นไงครับเขาจะหาเหมือนทักษิณไม่ได้ครับ อย่างทักษิณขายหุ้นอย่างนี้มันก็บอกว่าขายชาติครับขายสมบัติตัวเองครับเห็นไหมครับ 17,000 ล้านครับ ผมเคยพูดมาตลอดแล้ว 17,000 ล้านเนี่ยก็คือครับ นะ นะครับต้องเข้าใจนะครับขายหุ้นในตลาด ขายของในตลาดครับหุ้นไม่เสียภาษีครับ นะกรมศุลกากรไม่มีช่องทางครับ นะไม่มีช่องทางให้เสียภาษีครับ นะไม่มีครับ นะในเมื่อไม่มีแล้วทำไมทักษิณจะต้องมารับผิดชอบตรงนี้ล่ะครับ นะทำไมจะต้องมารับผิดชอบ บอกว่านะครับเขาเรียกอะไรครับ ข้อหา นะครับนะผิดจริยธรรมครับ ในตลาดหุ้นได้ยังไงครับ นะข้อหาที่ยัดใส่ทักษิณบอกว่านะครับนะการขายหุ้นนี่ผิดจริยธรรมครับ นะผิดจริยธรรมนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ มันไม่มีกฎหมายไงครับ เหมือนกับมันเล่นงานสมัครสุนทรเวชนั่นแหละครับนะต้องเอาพจนานุกรมมาเปิด คำว่านะครับ คำว่าเป็นลูกจ้างคืออะไรครับถึงขนาดนั้นนะครับ นะต้องเปิดพจนานุกรมนะครับนะว่าท่านทักหมักสุนทรเวชครับผัดกับข้าวออกทีวีครับมันจะเอาลงมันหาให้หาช่องให้ได้นะครับโดยแบบหน้าด้านๆหน้าหมาหมาหน้าไม่อายครับพวกศาลรัฐธรรมนูญขนาดนั้นครับ นะมันเปิดพจนานุกรมหรือว่าทำของ นะครับนะทำของแบ่งกันครับอย่างนี้ครับเห็นหรือยังมันไม่มีกฎหมายไงครับ นะฝ่ายจำเลยเขาก็บอกว่านะครับเอาหลักฐานมาดิครับ นะเพราะว่าท่านสมัครท่านไม่ได้เป็นลูกจ้างไงครับถ้าเป็นลูกจ้างมันต้องมีสัญญาจ้าง ใช่ไหมครับนะทางท่านสมัครทางทนายท่านสมัครก็สู้บอกว่าเอา นะครับคุณเอาสัญญาจ้างมาครับไม่มีสัญญาจ้างครับมันก็เลยไปเอาพจนานุกรมครับพี่น้องครับ ไปเล่นงานท่านสมัครสุนทรเวชหงายท้องครับพวกหมาซีแม่มันนี่ครับนะ <laughs> คำนี้เขาบอกว่า FC บอกว่านะครับ นะ <laughs> AI ไม่รู้เรื่องครับหมาซีแม่มัน <laughs> ผมจะพูดอยู่คำนี้แหละครับนะ AI แปลไม่ AI งงครับหมาซีแม่มันคืออะไรครับ <laughs> เห็นหรือยังครับ ต้องเปิดพจนานุกรมครับ พจนานุกรมก็บอกว่าทำของแบ่งกันครับ นะเห็นหรือยังมันเอาให้ได้ไงครับ นะเหมือนกับไอ อนุทินมันย้ายผู้ว่า